หลวงพี่ช็อค พระประธานอายุกว่า สองร้อย ปีถูกทุบจนเศียรหัก แปลกใจไม่มีใครแจ้งความแถมขู่จะทำร้าย สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ที่วัดดังแถว นนทบุรีนะคะ พระประธานอายุกว่า สองร้อย ปีนะคะ ถูกทุบจนเศียรหักนะคะ รู้ว่าเป็นใครหลวงพี่ถึงกับช็อกนะคะ เพราะว่ากรรมการวัดไม่ได้แจ้งความแต่อย่างใดนะคะ พอไปถามกลับถูกชาวบ้านขู่จะทำร้ายนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ พระพรหม ถาวโรอายุ สามสิบสาม ปีนะคะ พระลูกวัดศรีราษฎร์ ถนนบางกรวยไทรน้อย ตำบลบางเลน อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรีนะคะ เปิดเผยว่ามีคนร้ายได้เข้าไปทุบเศียร พระประธานในโบสถ์นะคะ คือหลวงพ่อเงินนะคะ สร้างจากไม้ครอบด้วยปูน จนแตกหักลงมา ซึ่งเป็นพระคู่วัดตั้งแต่ก่อสร้างโบสถ์มาอายุเก่าแก่ สองร้อยสิบสี่ ปี เป็นที่ เคารพศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมากนะคะ โดยเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกของวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ แต่จนถึงขณะนี้ก็ยังไม่มี กรรมการวัด ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคนร้ายแต่อย่างใดนะคะ ทั้งนี้นะคะ พระลูกวัดดังกล่าวนะคะ ได้เปิดเผยว่าหลังเกิดเหตุนะคะ ได้เปิดกล้องวงจรปิดของวัดดูพบว่า เมื่อเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบสองนาทีของคืนวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ พบว่าในกล้องวงจรปิดนะคะ มีคนร้ายเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี สวมกางเกงขาสั้นไม่สวมเสื้อ เดินเข้าไปในโบสถ์ด้านประตูหลังก่อนจะหายไปนานแล้วก็เดินกลับออกมา ซึ่งพอจะทราบ ว่าผู้ก่อเหตุคนดังกล่าวเป็นใครนะคะ มีหลักฐานชัดเจนเลยนะคะ ซึ่งท่านแปลกใจมากนะคะ เพราะว่าคณะกรรมการวัดไม่ได้ไปแจ้งเอาผิดผู้ก่อเหตุแต่อย่างใดนะคะ พอหลวงพี่สอบถาม ชาวบ้านก็ขู่จะทำร้ายหลวงพี่ตอนนี้ ทำได้แค่การนำเศียรพระกลับไปไว้บนองค์พระก่อนเท่านั้นนะคะ เพื่อไม่ให้ชาวบ้านและญาติโยมที่มาทำบุญ รู้สึกสะเทือนใจนะคะ แต่ท่านก็บอกว่าท่านได้ประสานไปยังกรมศิลปากรเพื่อเข้ามาดูแลเนื่องจากวัดได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน แล้วจึงต้องแจ้งให้กรมศิลปากรรับทราบนะคะ สำหรับประวัติของวัดแห่งนี้นะคะ พบว่ามีอายุเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพัน สามร้อยห้าสิบ นะคะ ไม่ปรากฏว่าผู้ใดเป็นผู้สร้างนะคะ ได้รับพระราชทานวิสุงคามเสมาเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยหกสิบเอ็ด เดิมชื่อวัดเทราชนะคะ เทราชนะคะ บ้างก็เขียนว่าวัดเทราชลาดที่แปลว่าลาดลงมานะคะ เพราะตั้งอยู่พื้นพื้นที่ลุ่มที่ลาดลงสู่คลองอ้อมนนท์นะคะ ต่อมาได้ย้ายมาที่ดอนซึ่งเป็นที่ตั้งปัจจุบันและเปลี่ยนชื่อเป็นวัดศรีราษฎร์นะคะ ปัจจุบันมีอายุ สองร้อยสิบสี่ ปีนะคะ ส่วนพระประธานคือหลวงพ่อหินนะคะ ที่ถูกทุบทำลายนั้นเดิมพบว่าสร้างด้วยไม้ แล้วมีการห่อหุ้มองค์พระด้วยปูนอีกชั้นหนึ่ง ตามแบบสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายนะคะ นี่ก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของวัดศรีราษฎร์นะคะ คนร้ายไปทุบพระประธานนะคะ หลวงพ่อหินนะคะ พระประธานเก่าแก่คู่วัดของวัดศรีราษฎร์นะคะ